สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมเปี๊ยะไส้พริกเผาหมูหยองครับ สูตรนี้แป้งขนมเปี๊ยะมีความนุ่มหนึบทานเพลินมากๆเลยนะครับส่วนไส้พริกเผาหมูหยองก็รสชาติหวานหอมแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของน้ำพริกเผานะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่กล่องเอาไว้ทานได้หลายวันเลยครับสูตรนี้เด็กๆก็สามารถทานได้นะครับหรือจะทำเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่รับรองว่าท่านจะต้องถูกใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งขนมเปี๊ยะนะครับเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยกรัมแป้งเค้กสองร้อยกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็น้ำมันคาโนล่าหนึ่งร้อยสามสิบกรัมครับต่อไปในส่วนของไส้พริกเผาหมูหยองนะครับเราใช้หมูหยองแปดสิบกรัมอันนี้เพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับต่อไปเป็นน้ำพริกเผาสี่สิบกรัมหอมหัวใหญ่หั่นเป็นเต๋าเล็กๆยี่สิบกรัมน้ำตาลทรายยี่สิบกรัมน้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งเค้กแล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงในอ่างผสมครับจากนั้นเราก็คนส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมไข่ไก่ลงไปครับแล้วก็ตีไข่ให้แตกจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆจนเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะทยอยเติมน้ำมันคาโนล่าลงไปครับ daddy ก็จะแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ พอส่วนแรกเข้ากันดีแล้วเราก็เติมส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วเราก็คนต่อให้เข้ากันครับ พอเริ่มเข้ากันดีแล้ว daddy จะใช้มือนวดต่อนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ เราจะใช้มือนวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดแล้วก็ไม่ติดอ่างผสมเลยนะครับ พอแป้งได้ที่แล้วตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดอ่างผสมแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะย้ายมานวดบนแผ่นซิลิโคนต่ออีกประมาณสิบนาทีครับ วิธีการก็คือเราใช้ข้อมือคลึงแป้งออกไปแล้วก็พับแป้งกลับเข้ามาคลึงแป้งออกไปแล้วก็พับแป้งกลับเข้ามานวดแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณสิบนาทีครับ พอเรานวดแป้งครบสิบนาที daddy จะใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงครับ พอเราพักแป้งครบสองชั่วโมงตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มจนสามารถยืดได้เลยครับ ระหว่างรอเราก็จะมาผัดไส้พริกเผาหมูหยองกันครับ daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าลงไปผัดให้หอมเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆจนหอมหัวใหญ่เนี่ยหอมแล้วก็มีสีใสๆแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำพริกเผาครับ จากนั้นเราก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ พอพริกเผาละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำหมูหยองมาใส่ลงไปครับ daddy ใช้หมูหยองธรรมดาทั่วไปที่เราทานกันเลยนะครับ ถ้ามันเส้นยาวเส้นใหญ่เราก็ฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆให้หมูหยองเนี่ยมันดูดซึมน้ำพริกเผาเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเสร็จแล้วตัวไส้พริกเผาก็จะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟยกลงจากเตาเปลี่ยนใส่อีกภาชนะหนึ่งพักทิ้งไว้ให้เย็นครับ เรากลับมาดูที่แป้งของเรานะครับ หลังจากที่เราพักแป้งทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง ตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็สามารถยืดได้แบบนี้เลยครับ daddy ก็จะนำมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละสามสิบห้ากรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลาง แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆ ใส่อ่างปิดฝาพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวแป้งจะได้ไม่โดนลมครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนๆละสามสิบห้ากรัมเท่าๆกัน จากนั้นเราก็แผ่แป้งออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลาง แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆ ใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณยี่สิบสองก้อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันนะครับ daddy จะนำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบเซนครับ จากนั้นเราก็นำไส้พริกเผาหมูหยองมาใส่ตรงกลางครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็จีบแป้งมาคลุมไส้ให้มิด บีบแป้งให้แน่น แล้วก็จัดทรงให้สวยงามครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปวางเรียงไว้บนถาดสำหรับอบได้เลยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบเซนครับ จากนั้นเราก็นำไส้พริกเผาหมูหยองมาใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จีบแป้งคลุมไส้ให้มิดนะครับ บีบแป้งให้แน่น คลึงให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็นำไปวางเรียงไว้บนถาดสำหรับอบได้เลยครับ วันนี้ daddy จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดเฉพาะไฟล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบรอบแรกประมาณ สิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอวอร์มเตาครบ สิบ นาทีเราก็นำไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็เปิดเฉพาะไฟล่างอย่างเดียวครับ ระหว่างรอขนมเราก็จะมาผสมไข่สำหรับทาหน้าขนมกันนะครับ daddy ใช้ไข่หนึ่งฟองผสมกับน้ำมันคาโนล่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็คนให้ละลายเข้ากันครับ พอเราอบครบ สิบ นาทีเราก็นำขนมออกมาจากเตาได้เลยครับ จากนั้นเราจะนำไข่ที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้มาทาที่หน้าขนมให้ทั่วเลยนะครับ daddy จะทาทั้งหมดสองรอบนะครับ ตัวไข่ของเราจะได้สีเข้มแล้วก็สวยงามขึ้นด้วยครับ นี่นะครับ ทาไปให้ทั่วหน้าขนมแบบนี้เลยนะครับ พอเราทารอบแรกจนทั่วแล้วเราก็ทารอบที่สองต่อเลยครับ จะเห็นว่าหน้าขนมของเราสีก็จะเข้มขึ้นแบบนี้เลยนะครับ พอเราทาไข่จนครบแล้วเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ รอบสอง daddy จะอบต่ออีกประมาณสิบนาทีครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราอบถาดล่างสุด แล้วก็เปิดเฉพาะไฟล่างอย่างเดียวครับ พอเราอบครบสิบนาทีขนมเปี๊ยะของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากถาดมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวขนมเปี๊ยะของเราจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ พอขนมเปี๊ยะเย็นแล้วเราก็สามารถเก็บใส่กล่องใส่ขวดโหลเอาไว้ทานได้หลายวันเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมเปี๊ยะไส้พริกเผาหมูหยองครับ สูตรนี้เราตั้งใจให้แป้งขนมเปี๊ยะของเรามีความนุ่มหนึบนะครับ จะได้เข้ากับไส้พริกเผาหมูหยองครับ ตัวไส้พริกเผาหมูหยองก็มีความหอม รสชาติหวานๆเค็มๆ แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆจากน้ำพริกเผานะครับ สูตรนี้เด็กๆก็สามารถทานได้นะครับ หรือจะทำเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่แบบนี้ก็เหมาะเลยครับ เราทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บใส่ขวดโหลเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ